สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งในหัวข้อเรื่องตรรกศาสตร์ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยโจทย์ตรรกศาสตร์นะครับในเดือน รอบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับ ประพจน์นะครับ ซ้อนประพจน์หลายๆประพจน์เลยนะครับ ประพจน์ผสมนะครับ ก็คือโจทย์บอกว่า ถ้าเราให้นะครับ พี คิว อาร์ เป็นประพจน์ แล้วประพจน์ใดต่อไปนี้มีค่าความจริงเป็นจริงในบางกรณีและเป็นเท็จในบางกรณีนะครับ นะก็มีตัวเลือกทั้งหมด ห้า ตัวเลือกนะครับ เพราะฉะนั้น นักเรียนก็ต้องโอ้โห พิจารณาทั้ง ห้า ตัวเลือกนี้เลยนะครับนะในโจทย์ที่เขาถามว่ามีความมีค่าความจริงเป็นจริงในบางกรณีและเป็นเท็จในบางกรณี ก็หมายความว่านะครับมันห้ามเป็นจริงทั้งหมดหรือห้ามเป็นเท็จทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็เราก็ต้องมานั่งไล่ทีละข้อนะครับ ทีนี้ การทำข้อนี้เนี่ยนะครับนักเรียนก็อาจจะ นั่งไล่ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้านะครับ วิธีตรงๆเลยนักเรียนก็ต้องวาดตาราง แสดงค่าความจริงนะครับออกมานะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับ เราใช้สมบัติของ ประพจน์ต่างๆนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องตีตารางหาค่าความจริงก็ได้นะครับ เรามาดูทีละข้อกันเลยนะครับ ลองมาดูข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งก็จะเป็น ประพจน์แรกนะครับ ก็คือเป็นวงเล็บเปิด P หรือ not P นะครับหรือ not ก็คือนิเสธนะครับ P หรือนิเสธของ P วงเล็บปิดนะครับ แล้ววงเล็บเปิด R และ นิเสธของ R นะครับ ทีนี้ถ้าเกิด เรามาดูตรรกศาสตร์นะครับการที่ P หรือ นิเสธของ P นะครับนะ ตัวตัวเชื่อมหรือเนี่ยนะครับมันจะ เป็น จริงกับเท็จนะครับนะถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดมันมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงนะครับ มันก็จะจริงเสมอนะครับ ถ้ามันจะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อมันเป็นเท็จทั้งคู่เท่านั้นนะครับ นะซึ่งถ้าเกิดเราเห็นว่า P กับนิเสธของ P นั้นมันไม่มีทางเหมือนกันเลยนะครับ ตัวหนึ่งเป็นจริง อีกตัวก็จะเป็นเท็จ ตัวหนึ่งเป็นเท็จ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีการเกิด เท็จหรือเท็จเกิดขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีค่าความจริงเป็นจริงเสมออยู่แล้วนะครับนะหรือว่าพูดง่ายๆคือมันเป็น สัจจนิรันดร์นะครับ tautology นั่นเองนะก็คือเราจะเขียนเครื่องหมายสมมูลนะครับกับ t นั่นเองครับทีนี้วิธีการ ถ้านักเรียนจะจำนะครับ สูตรตัวนี้เนี่ยนะครับเอกลักษณ์ตัวนี้ ที่ว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์นะครับนักเรียนอาจจะเปรียบเทียบนะครับตัว P นะครับเหมือนกับเซต A ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวหรือนะครับอาจจะเปรียบเทียบกับ union นะครับ แล้วก็ตัวนิเสธของ P นะครับอาจจะเปรียบเทียบกับ A complement นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราดู A union กับ A complement นะครับนะถ้าเกิดนักเรียนลองวาดภาพ นะครับแผนภาพของเวนนะครับ นะก็จะเป็นเอกภพสัมพัทธ์นะครับแล้วก็มีเซต A นะครับเซต A คืออยู่ข้างในแล้วก็ A complement ก็อยู่ข้างนอกนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอามา union กันนะครับมันก็จะเต็มเอกภพสัมพัทธ์นะครับเต็มเอกภพสัมพัทธ์ก็หมายความว่ามันเป็น ค่าความจริงเป็นจริงนะครับเสมอนะครับนักเรียนอาจจะมองในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะตัว ข้อที่หนึ่งนะครับในส่วนแรกนั้นมันเป็นสัจจนิรันดร์นะครับ P หรือ not not P นะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันมีค่าความจริงเป็นจริงเสมอนะครับแล้วก็แล้วนะครับ ทีนี้ มาดูตัวที่สองนะครับนะ R และ นิเสธของ R นะครับ R และนิเสธของ R ก็ถ้าเกิดสมมุติว่า ใช้เทคนิคเดิมแบบที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ R และนิเสธของ R นะครับนะมันก็คือ A intersect กับ A complement นะครับนะ A intersect กับ A complement นะครับนะ A ตัวที่อยู่ข้างในนะครับ intersect กับตัวที่อยู่ข้างนอก A นะครับมันก็ต้องเป็นเซตว่างถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นเซตว่างก็จะคู่กับ นะครับค่าความจริงที่เป็นเท็จนะครับนะเพราะฉะนั้น R และนิเสธของ R ก็จะเป็นเท็จนั่นเองนะครับนะเป็นเท็จเสมอนะครับนะเป็นเท็จเสมอ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น เท็จเสมอ นะครับเพราะฉะนั้น เรามี ข้อความที่อยู่ในรูปของถ้าแล้วนะครับจริงแล้วเท็จนะครับมันก็จะสมมูลกับนะครับนะเท็จนั่นเองนะครับ เหตุเป็นจริงแต่ผลเป็นเท็จนะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกนั้นเป็นเท็จทุกกรณีนั่นเองนะครับ นะก็เมื่อสักครู่นี้ผมใช้เซตเป็นตัวช่วยนะครับนักเรียนอาจจะดู R และ นะครับนิเสธของ R นะครับนะมันเป็นเท็จเสมอนะครับเพราะว่า มันจะเป็นจริงก็ต้องเป็นจริงทั้งคู่นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ R และ R กับนิเสธของ R เนี่ยค่าความจริงมันตรงกันข้ามกันนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่ตัวหนึ่งเป็นจริงแล้วก็อีกตัวนึงเป็นจริงด้วยนะครับมันก็เลยเป็นเท็จเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกก็ ไม่ใช่คำตอบที่เรา ต้องการจะหานะครับมาดูข้อที่สองกันต่อ นะครับข้อที่สองนะครับนะเราก็ค่อยๆพิจารณามันก็เป็น สองวงเล็บอีกแล้วนะครับเป็นสองวงเล็บแต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับถึงแม้ว่ามันเป็นสองวงเล็บนะแต่ว่า มันเชื่อมนะครับวงเล็บแรกนะครับเป็น นิเสธ P และ Q นะครับนิเสธ P และ Q วงเล็บที่สองเป็น P และ R นะครับ นะเราก็จะเห็นว่า ตัวเชื่อมตรงกลางนะครับประพจน์ผสมเนี่ยมันเป็นและนะครับแล้วก็ประพจน์ ย่อยข้างในนะครับนะก็เป็น P และ R อีกนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับประพจน์แรกก็เป็นนิเสธ P และ Q นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วประพจน์ผสมในข้อที่สองเนี่ยนะมันมีตัวเชื่อมเป็นและหมดเลยนะครับแล้วก็ ตัวเชื่อมเป็นและเนี่ยนะครับมันมีสมบัติการสลับ สลับที่ได้นะครับนะแล้วก็สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ ถอดนะครับถอดวงเล็บออกมาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเขียนดีๆนะครับประพจน์ในข้อที่สองนะครับมันก็จะ สมมูลกับนะครับนะนิเสธของ P นะครับแล้วก็ และ Q นะครับและ P แล้วก็และ R นะครับ นะซึ่ง ถ้าเกิดเรามองดูนะครับนะตอนนี้ผมเอาวงเล็บออกหมดแล้ว นะและตัวและเนี่ยนะครับนอกจากจะเปลี่ยนกลุ่มได้มันยังสลับที่ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดผมสลับที่ P และ Q ออกมานะครับนะสลับที่กันนะครับมันก็จะกลายเป็นสมมูลกับนะครับ นิเสธของ P และ P นะครับและก็และ Q นะครับแล้วก็และ R นั่นเองนะครับ นะก็ จะเห็นว่า จากนั้นนะครับมันเปลี่ยนกลุ่มได้นะครับผมก็ใส่วงเล็บให้เจ้าสองตัวแรกนะครับคู่แรกนะครับนะก็คือนิเสธ P และ P นั่นเองนะครับนะมันก็กลับมาสู่เหมือนกับตัวเลือกในข้อแรกนะครับ R และนิเสธ R มันจะเป็นเท็จเสมอนะครับ นะอันนี้นิเสธ P และ P นะครับก็เหมือนกันนะครับนะก็จะเป็นเท็จเสมอนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เป็นเท็จ นะครับ นะแล้วก็มาและเชื่อมด้วยและนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับนะการเชื่อมด้วยและเนี่ยนะครับนะถ้าผมใส่วงเล็บตรง Q และ R เข้าไปเนี่ยนะครับข้อความที่เชื่อมด้วยและ แล้วมันมีข้อความหนึ่งนะครับเป็นเท็จไปแล้วนะครับ มันไม่มีทางที่จะเป็นจริงได้เลยนะครับไม่มีทางที่เป็นจริงได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะเพราะว่าการที่ ประพจน์ผสมประพจน์ A และ B จะเป็นจริง A ต้องเป็นจริง B ต้องเป็นจริงนะครับนะแต่ว่าตัวหนึ่งเป็นเท็จเสมอไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะสมมูลกับ F เป็นเท็จนั่นเองนะครับนะซึ่งเป็นเท็จนั่นเองนะเพราะฉะนั้น ทุกกรณีนะครับนะในข้อที่สองก็ เป็นเท็จหมดเลยนะครับนะก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจะหานั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ นะหรือว่า ถ้าเกิดเรามองง่ายๆก็ได้นะครับนะตัวการที่มันเป็นเท็จเสมอเนี่ยนะมันเชื่อมโยงกับเซตว่างนะครับในหัวข้อของเซตนะครับแล้วก็และก็คือกลายเป็น intersect นะครับ Q และ R ก็อาจจะเป็นเซตอีกตัวหนึ่งเป็นเซต X ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเซตว่าง intersect กับเซต X นะครับก็จะเป็นเซตว่างนะครับซึ่งก็ตรงกับค่าความจริงว่าเป็นเท็จเสมอนั่นเองนะครับอันนี้เรา เทียบกับในเรื่องหัวข้อของเซตก็ได้นะครับ มาดูข้อที่สามกันต่อนะครับข้อที่สามนั้นนะครับเป็นการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะครับการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ การเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะครับมันจะ เป็นจริงนะครับนะก็ต่อเมื่อ ความค่าความจริงนะครับมันเหมือนกันนะครับนะถ้ามันเป็นจริงกับจริงนะครับก็ก็ต่อเมื่อก็จะจริงนะครับเป็นเท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็จะเป็นจริงนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะเราก็ค่อยๆมาดูข้อความนะครับในข้อที่สาม นะประพจน์ย่อยนะครับในดูก้อนแรกก่อนนะครับ Q แล้ว R แล้วก็ก้อนที่สองนะครับก็คือ Q และนิเสธของ R นะครับ นะทีนี้ มันจะมีเอกลักษณ์นะครับนะมันจะมีเอกลักษณ์ก็คือ Q แล้ว R นะครับ นะที่นักเรียนต้องจำให้ได้เลยนะครับมันก็คือมันจะ สมมูลกับนะครับ not Q หรือ R นั่นเองนะครับมันจะสมมูลกับ not Q หรือ R นะครับนะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่นักเรียนต้องจำนะครับ นะก็คือเราอาจจะตีตารางหาข้อความจริงก็ได้นะครับมันก็จะมีค่าความจริงตรงกันทุกกรณีต่อกรณีนะครับหรือว่าถ้าเกิดนักเรียน อาจจะ มองนะครับก็คือมองในแง่ของการพิสูจน์ใช่ไหมครับนะว่าถ้าเกิด จะพิสูจน์ฝั่งซ้ายนะครับข้อความฝั่งซ้ายก็คือถ้า Q แล้ว R ก็คือต้องสมมุติ Q แล้วก็พิสูจน์ให้ได้ว่า R ต้องเป็นจริงนะครับในขณะที่พิสูจน์ฝั่งซ้ายนะครับจะพิสูจน์ข้อความที่เป็นหรือนะครับก็สมมุติว่าอันหนึ่ง ไม่จริงนะครับก็ต้องพิสูจน์ว่าอีกอันหนึ่งเป็นจริงนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าอันหนึ่งไม่จริงก็คือสมมุติว่า not Q ไม่จริง นะครับนะก็เขาจะกะ not Q ไม่จริงนิเสธ Q ไม่จริง Q ก็จะจริงนะครับสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ก็คือต้องการ สรุปให้ได้ว่าก็คือแล้วสรุปให้ได้ว่า R นั้นต้องเป็นจริงนะครับนะมันก็เหมือนกับ Q แล้ว R นั่นเองนะครับนะเราจะมองในรูปแบบของการพิสูจน์ก็ได้นะครับแต่ว่าโอเคถ้านักเรียนจำได้ก็ ก็จะเป็นการดีนะครับนะเพราะฉะนั้น เราก็จะสังเกตเห็นว่า Q แล้ว R นะครับมันก็คือ not Q หรือ R นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมใส่นิเสธเข้าไปนะครับใส่นิเสธของ นะครับ Q แล้ว R นะครับนิเสธของ Q แล้ว R มันก็จะสมบูรณ์กับนิเสธของ นิเสธของ Q หรือ R นะครับทีนี้ไอ้นิเสธเนี่ยนะครับนะเอกลักษณ์ของมันนะครับก็คือ เวลาที่มันมีสมบัติการแจกแจงนะครับถ้าเราเอา นิเสธใส่เข้าไปในวงเล็บที่ มีตัวเชื่อมด้วยหรือนะครับมันก็จะเอานิเสธแจกเข้าไปแต่ว่าตัวเชื่อมตรงกลางที่เป็นหรือก็จะเปลี่ยนเป็นและนะครับ นิเสธของนิเสธ Q ก็จะกลายเป็น Q นะครับหรือก็จะกลายเป็นและนะครับแล้วก็นิเสธของ R นะครับเพราะฉะนั้นนิเสธของ Q แล้ว R นะครับก็จะกลายเป็น Q และนิเสธ R นั่นเองนะเพราะฉะนั้นประพจน์ย่อยส่วนที่สองนะครับมันก็ดันเป็นนิเสธของประพจน์ย่อยในส่วนแรกนะครับเพราะฉะนั้นนะที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้นะครับนะก็จะได้มาว่า นะครับประพจน์ที่เราพิจารณาในข้อสามนะครับนะมันก็จะกลายเป็น Q แล้ว R นะครับก็ต่อเมื่อนะครับ not นะครับ Q แล้ว R นั่นเอง ครับ นะซึ่งมันเป็นนิเสธของกันและกันอีกแล้วนะครับแล้วมันก็เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะครับนะการการที่เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อมันจะเป็นจริงก็เป็นกรณีเดียวเท่านั้นก็คือค่าความเป็นกรณีที่ค่าความจริงต้องเหมือนกันนะครับนะเป็นจริงเป็นจริงเหมือนกันเป็นเท็จเป็นเท็จเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันดันเป็น นิเสธของกันและกันเพราะฉะนั้นกรณีแบบนั้นมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ สมบูรณ์กับค่าความจริงที่เป็นเท็จเสมอนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่สามนะครับก็ ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการหาคำตอบนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่า ตอนที่เราแจกนะครับนิเสธเข้าไปในตัวและเนี่ยนะครับข้อความ ที่เป็นการแจกแจงนิเสธเข้าไปนะครับนะเมื่อสักครู่นี้เราแจก นิเสธเข้าไปในสมมุติ P นะครับนะหรือ Q นะครับนะมันก็แจกเป็นนิเสธของ P และนิเสธของ Q นะครับเปลี่ยนหรือให้เป็นและนะครับมันก็มีตัวที่เปรียบเทียบได้อีกนะครับเหมือนในเรื่องของเซตนะครับในเรื่องของเซตถ้าเกิดเรามี A union B นะครับแล้วก็ทั้งหมด complement นะครับก็จะกลายเป็น A complement นะครับ union ก็เปลี่ยนเป็น intersect กับ B complement นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะมีความเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของ เอกลักษณ์ ในตรรกศาสตร์นะครับหรือว่าพีชคณิตของประพจน์นะครับกับพีชคณิตของเซตนะครับมันมีความ เชื่อมโยงกันอยู่นะครับมันสามารถเปรียบเทียบได้นะครับ เอามาดูข้อสี่นะครับข้อสี่ นะครับข้อสี่ก็คือ มี P หรือ R นะครับและ Q หรือนิเสธ R นะครับ ที่ถ้าเกิดเรามาดูข้อสี่เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของ มันมี ตัวประพจน์ย่อยนะครับนะประพจน์เดี่ยวๆเลยเนี่ย นะครับมีอยู่ถึง สามตัวด้วยกันนะครับนะมีอยู่สามตัวด้วยกัน นะก็คือ P R แล้วก็ Q นะครับนะทีนี้ไอ้ในการเกิดและเนี่ยนะครับนะเราจะดูว่าเอ๊ะมันมีทั้งค่าความจริงเป็นจริงด้วยไหมเป็นเท็จด้วยไหมนะครับก็มีโอกาสเกิดสูงอยู่พอสมควรนะครับนะเพราะว่าอันนี้ P หรือ R ก็มี กรณีที่เป็นไปได้อยู่หลายแบบนะครับอันนี้ Q อันนี้ถูกบังคับด้วยแค่นิเสธของ R นะครับตัวที่เหมือนกันนะครับแต่ว่า P กับ Q ตัวเนี้ยนะครับมัน เป็นตัวฟรีนะครับนะก็มีโอกาสที่จะ เกิดได้ทั้ง เมื่อเอามาเชื่อมกันแล้วนะครับอาจจะเกิดได้ทั้งจริงได้ทั้งเท็จนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะดูยากนะครับดูต้องแจงออกมาเราก็พักไว้ก่อนนะมาดูข้อห้าก่อนนะครับถ้าเกิดนักเรียนลองเหลือบดูข้อห้านะครับนักเรียนก็จะเห็นว่า นะมันอยู่ในรูปของ P และ Q และนิเสธของ P หรือนิเสธของ Q เห็นไหมครับมันเป็น P กับ Q เป็น P กับ Q อยู่แต่นี้ต่อง่ายต่อการจัดรูปนะครับเหมือนที่เราทำมาในข้อก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จัดการมันเลยนะครับนะก็คือ ตัวแรกเป็น P และ Q นะครับแล้วก็และกับนะครับตัวนี้เหมือนกับเราเอา นิเสธออกมาข้างนอกได้นะครับเมื่อสักครู่นี้กฎการแจกแจงเราเอานิเสธแจกเข้าไป นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะดึงนิเสธออกมาข้างนอกนะครับนะเพราะฉะนั้น เราก็จะดึงนิเสธออกมาข้างนอกพอดึงนิเสธออกมาข้างนอกนะครับมันก็จะเหลือ P นะตัวเชื่อมตรงกลางที่เป็นหรือนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นและนะครับแล้วก็ Q นั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นนะเราก็จะมีในข้อที่ห้า นะครับมามันก็จะมี P และ Q นะครับแล้วก็และนิเสธของ P และ Q เห็นไหมครับ นะมันเชื่อมด้วยและแล้วก็เป็นตัวที่ค่าความจริงนั้นตรงกันข้ามกัน นะครับตรงกันข้ามกัน นะครับนะการที่มันจะจริงต้องเป็นจริงกับจริงนะครับแต่นี้มันตรงกันข้ามกันอาจจะเป็นจริงกับเท็จเท็จกับจริงก็แล้วแต่นะครับนะมันตรงกันข้ามกันเสมอนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่มีทางที่เป็นจริงเลยนะครับมันก็ สมบูรณ์กับค่าความจริงที่เป็นเท็จเสมอนั่นเองนะครับ นะก็เหมือนเดิมนะครับก็เปรียบเสมือนเอา A intersect กับ A complement นะครับก็จะได้เซตว่างเซตว่างก็เหมือนค่าความจริงที่เป็นเท็จนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับทุกข้อเลยนะครับเกือบทุกข้อเลยนะครับยกเว้นข้อที่สี่นะครับที่เราสามารถที่จะ มองเห็นได้ว่ามันมีค่าความจริงเป็นเท็จตลอดนะครับก็เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับสัจจนิรันดร์นะครับสัจจนิรันดร์ก็ tautology ก็ต้องเป็นค่าความจริงทุกกรณีนะครับถ้าเกิดนักเรียนอันนี้เป็น choice นะครับนักเรียนก็สามารถเลือกตัวเลือกที่สี่ได้เลยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราเรามาดูข้อที่สี่กันต่อนะครับว่าเอ๊ะข้อถ้าอย่างนั้นนะครับ ข้อที่สี่นั้นมันมัน มันก็น่าจะมีส่วนที่ มีค่าความจริงเป็นจริง แล้วก็มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับนะเราก็อาจจะสามารถทำได้ในการตีตารางนะครับเพื่อยืนยันนะครับอันนี้ผมลอกใหม่เป็น P หรือ R นะครับแล้วก็และนะครับ และ Q หรือ นะครับนิเสธ R นะครับ แล้วก็ตีตารางค่าความจริงออกมานะครับหรือว่านักเรียนอาจจะลองสุ่มก็ได้นะครับสุ่มใส่ ค่าความจริงเข้าไปนะครับสมมุติถ้าเกิดสมมุติเราให้ P เป็นจริง นะครับ P เป็นจริงแล้วก็ R เป็นเท็จ นะครับพอ R เป็นเท็จแล้วนิเสธ R นะครับก็เป็นจริงนะครับ นะ Q ก็ สมมุติถ้าเกิด Q ให้เป็น จริงนะครับ นะ จริงหรือเท็จนะครับนะตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็นนะผมเชื่อมด้วย ตัวข้างล่างเลยนะครับจริงหรือเท็จก็ได้จริง นะครับนะจริงหรือจริงก็ได้จริงนะครับเพราะนั้นจริงและจริงนะครับก็ออกมาเป็นจริงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้กรณีที่มันเป็นจริง นะครับทีนี้กรณีที่มันเป็นเท็จนะครับเราก็ต้องหา กรณีที่มันเป็นเท็จบ้าง นะครับ เป็นเท็จก็ขอให้อันหนึ่งนั้นเป็น เท็จก็พอนะครับ P หรือ R นะครับแล้วก็และ นะครับ Q นะครับหรือ นิเสธของ R นะครับ นะผมก็บังคับให้ P นั้นเป็นเท็จนะครับ R นั้นเป็นเท็จนะครับเพราะฉะนั้น P หรือ นะครับเท็จหรือเท็จนะครับนะก็จะได้เท็จออกมานะครับเพราะฉะนั้นเท็จแล้วก็มีและอยู่เชื่อมอยู่นะครับมันไม่มีทางที่จะเป็น จริงไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเท็จแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะจริงมันต้อง จริงทั้งสองอันนะครับนะมัน Q ผมก็อาจจะเลือกให้มันเป็น จริงก็ได้นะครับ จะอาจจะเลือก Q ให้เป็นเท็จนะครับ นะแล้วก็ R เมื่อสักครู่นี้ R เป็นเท็จเพราะนิเสธ R ก็เป็นจริง นะครับจริงหรือ เท็จหรือจริงก็ได้จริงนะครับ นะเท็จและจริงนะครับก็ได้เท็จนะครับนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็มีทั้ง กรณีที่เป็นจริงนะครับและกรณีที่เป็นเท็จนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ สิ่งที่เราตอบนะครับก็คือ คำตอบก็จะเป็น ตัวเลือกที่สี่นั่นเองนะครับอันนี้เราก็ แค่ทำให้ยืนยันนะครับว่ามีทั้งเกิดกรณีที่เป็นจริงแล้วก็เป็นเท็จนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับโจทย์ในข้อนี้ก็ เวลาสอบก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องพยายามที่จะตัดตัวเลือกทิ้งไปนะครับแล้วก็ต้องดู พีชคณิตนะครับของ ประพจน์นะครับสิ่งที่ ผมเน้นย้ำเมื่อสักครู่นี้นะครับนักเรียนสามารถที่จะเปรียบเทียบกับสมบัติของเซตได้นะครับสมบัติของเซต เซตว่างก็เปรียบเสมือนกับ ค่าความจริงที่เป็นเท็จเสมอนะครับแล้วก็เอกภพสัมพัทธ์ก็เหมือนกับเปรียบเสมือนค่าความจริงที่เป็นจริงเสมอนั่นเองนะครับโอเคนะครับเวลาของรายการวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวในตอนหน้านะครับเรามาดูหัวข้อคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งในเรื่องของจำนวนจริงกันบ้างนะครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ